เพื่อนสองคนเนี่ยก็คือไปไทยนะครับเพื่อนโจดี้ก็ไป
It's not Christmas.
ไต้หวันนะอาหารเย็นคืนนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับเราก็มาถึงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นนะครับเนาะ
I've not been used.
สวัสดีครับเนาะก็สวัสดีอีกวันหนึ่งนะก็นั่นแหละหลังจากที่เรานะครับกลับมาจากโกโคสแล้วก็บริสเบนใช่ไหมครับอ่าเมื่อวานนะครับพอดีมาถึงเนาะก็เพื่อนไมเคิลนี่แหละส่งโทรหาเดวิดวันนี้ก็เลยมาที่นี่นะครับเป็นบ้านของเพื่อนนั่นเองนะเป็นเพื่อนเบนนะเบนอยู่ตรงนี้ไงนี่ไงเบนอ่ะเนี่ยไทยเบนนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างมาย้ายมาอยู่ตรงนี้ เป็นไงบ้าง
อืม
ชอบกว่าจากที่อื่นไหมที่อันที่อพาร์ตเมนต์ที่เราเคยไปอ่ะมันจะมี
อพาร์ตเมนต์เก่าใหญ่กว่าแต่ที่นี่เล็กกว่าแต่แบบ
ใช่อพาร์ตเมนต์เก่าที่ การเดินทางเป็นไงบ้างการเดินทาง
เหมือน ง่ายมี tram สองสายข้างหน้าเลยข้างหน้าอพาร์ตเมนต์แล้วก็เดินห้านาทีก็ถึง
ใช่
รถไฟแล้ว
เดินมาแล้ว
อืม
<laughs> ว่าโอเคใช่ไหม
แล้วนี่มันเหมือนว่าเป็นสัดส่วนมากกว่าเออก็
อืม
This one.
ส่วนมากลิฟต์ก็ไม่ค่อยมีใครใช้เพราะอันนี้เป็นอยู่ชั้นบนสุด
โอเค อืมที่นี่มีกี่ชั้น
อืม มีสามชั้นถ้าไม่รวมชั้นใต้ดิน
นั่นแหละครับทุกคนแล้วก็เป็น
But then they did this,
Thai.
อ่า คร่าวๆ นะครับของเพื่อนนั่นแหละเพื่อนเบนนั่นแหละ
they did this major
เพื่อน
really nice now.
ที่แบบเห็นในบ่อยๆในคลิปของผมนะ
It's the largest shopping mall in Queensland
ที่แบบ ไปทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบไปข้างนอก
so
Oh, is it?
ด้วยกันเนาะ
mm.
แล้วก็
Is it still all outdoors and stuff?
เราทั้งสองคนนะครับ
Uh, half of it's outdoors, but there's a
ก็อ่า
huge indoor section
ก็เป็นสัญชาติของออสเตรเลีย
now. Yeah.
นะครับ
Where's the other cheese?
อ่าวันนี้ก็คือแบบมาแบบ
No,
มาแบบอ่าเรียกว่าไม่ได้แบบ plan มากมายแล้วก็คือแบบมามามาหาเพื่อนด้วยนะครับเพราะว่าอ่าเพื่อนกายกับเพื่อนเออร์เวนเนี่ยเพื่อนในกลุ่มของเราเนี่ยก็คือเพื่อนสองคนเนี่ยก็คือไปไทยนะครับเพื่อนโจดี้ก็ไปไต้หวัน
It's not Christmas. I've not been used to Christmas.
นะ ก็มีแค่ผมกับอ่าอ่าเบนแล้วก็ไมเคิลนั่นเองนะครับ นี่ก็จะมีนี่เป็นเป็นข้างนอกนะครับว่าจะเป็นแบบเป็นระเบียงเนาะแล้วก็เป็นถนนนะครับได้เมืองอยู่ตรงนู้นนะครับ
How about you?
เป็นเมืองนะครับ แล้วก็นี่ก็จะมีตู้ปลาใหม่
No, they,
นะ
they work. They're good.
นี่เลย
Yeah.
ตู้ปลา
We're the only people here.
No,
Jody's gone and Irvin and Guy are not here, so.
โอเค Wow, look at that. เนี่ยครับ
How was the concert last night? The orchestra? Did you like it?
โอเค Michael and
Special champagne.
Um, amazing housewarming gift.
Not. Their trouble is when they've been in bottles for thirteen years.
Ben, <laughs> I'm not manly enough.
Ben, you look strong. You look strong.
I must have like oil.
I'm scared now.
<laughs> See, they,
The splash.
yeah, look, they spray it out.
You don't think water a little bit too high?
No, I don't do it. The um internet does it.
Because they just like whoop pop out to the
Mm.
อาหารเย็นคืนนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ พอดีสั่งออนไลน์นะครับ Uber เนาะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็มาส่งหลังจากที่สั่งประมาณสัก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Oh, you eat fish too?
แต่เพื่อนผมเนี่ยเพื่อนไมเคิลเนี่ยก็คือ he ไม่กินอาหารทะเลนะ พวกปลา พวกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ผมก็คือผมกินนั่นแหละ
Takoyaki or whatever it is. And there's some katsu. Yes, folks, it's Japanese takeaway.
There's wings.
แล้วก็นี่ก็จะเป็นไก่ทอดเนาะมีเกี๊ยว เกี๊ยวหมูด้วยนะครับ เกี๊ยวไก่ หลายอย่างเลยนะครับเนาะก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศวันนั้นดีกว่านะครับทุกคน
Gyoza for David.
เกี๊ยวซ่าใช่อ่า I know what's called here the link. Look at Ben first.
This other
Ben, he cooked this
Oh.
chicken
afternoon.
Where, where?
skewer.
Ben put that together this afternoon, yeah.
Yeah, look at that. Amazing.
That looks really amazing. Nice plate.
Is that chicken something, yeah?
Yeah. Um, uh, teriyaki chicken.
Teriyaki chicken, yes.
And that's the katsu curry sauce in those pots, I guess.
Yeah, this one. Wow. Oh,
Oh, that's the teriyaki chicken.
still steaming. Wow, look at that.
Despite Abdul, was it Abdul? Adil, sorry.
Idea.
Didn't we cook this?
Adil
Didn't we cook it?
I did
Yeah.
taking a long time to get here.
the last three hours.
Ben cooked that.
Ben's been really good.
I work for Japanese, so I cook Japanese.
<laughs> Yes.
Actually provide decent amounts of sauce too.
Mm, look.
Look, I just cooked chicken. <laughs> Everyone having chicken one piece.
No one's been chicking anything here. What's those? Chicken burgers?
I don't know. What chicken is this?
Which one?
This one?
Oh, that's no, that's no chicken.
Oh, vegetable.
Oh.
Oh, vegetarian.
I'm gonna sit here this way.
Mm.
That's quite nice. Try it.
Have a sit.
Very classy, that.
I like that.
That's very nice.
Like a little glass instead of
Yeah. <laughs> The cats like to bite you, Ben.
Pass the lady.
เราก็มาถึงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็นนะครับเราก็นั่งจนถึงเกือบสี่ทุ่มเนาะครั้งนี้มาเจอเพื่อนก็สนุกสนานนะครับคุยกันยาวเลยนะครับ อาหารที่สั่งมาก็อร่อยนะครับ ทุกคน enjoy เนาะหลังจากนั้นนะครับพอดีเพื่อนน่ะเพื่อนเบนแล้วก็เพื่อนไมเคิลก็เดินมาส่งเราที่สถานีรถไฟนะครับ เดินประมาณสัก ห้า นาที อากาศวันนั้นก็ค่อนข้างเย็นนิดหนึ่งนะครับอ่าก็ say goodbye นะครับกับเพื่อนนั่นเองเนาะก็เราขึ้นรถไฟนะครับก็คือนั่งรถไฟไม่นานครับประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับเข้าเมืองเมลเบิร์นแล้วหลังจากนั้นก็คือค่อยเดินมาที่อพาร์ตเมนต์นะครับ Bye, see you. <laughs> โอเคครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย